สวัสดีค่ะ เมเม่ขุนพยากรณ์ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปภาพรวมเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับท่านที่เกิดในราศีมิถุน เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนาถึง สิบห้า กรกฎาคม หรือเกิดในลัคนาราศีมิถุนก็สามารถรับชมรับฟังได้เช่นเดียวกันค่ะ เป็นดวงภาพรวมเพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับชาวมิถุนค่ะ ในเรือนภพตนุนะคะ แสดงให้เห็นถึงชาวมิถุนเนี่ยที่จะต้องแบบค่อนข้างที่จะต้องเจอผู้หลักผู้ใหญ่เยอะนะคะ ให้ความเคารพอ่อนน้อมถ่อมตนให้กับคนที่สูงวัยกว่านะคะ ให้กับคนที่สูงวัยกว่า โดยเฉพาะกับคนที่แบบคุณอาจจะไม่ใช่เจ้านายสายตรง แต่ว่าอาจจะเป็นลูกค้าที่สูงวัยกว่า คนที่แบบว่าเป็นรุ่นคราวคุณพ่อคุณแม่คุณอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เดือนนี้จะเป็นเดือนที่ คุณเจอทั้งเรื่องที่เขาเรียกว่า มีทั้งโชคลาภแล้วก็มีทั้งเรื่องที่จะต้องใช้ความอ่อนน้อมถ่อมตนค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นชาวมิถุนเนี่ยในเดือนกันยายนเนี่ยหลายๆท่านเนี่ย เรียกได้ว่าแบบตระเวนทำบุญเลย ตระเวนทำบุญนะคะ หลายๆท่านมีแบบมีเป้าหมายละ มี target แล้วว่าเดือนกันยาจะไปวัดไหนจะไปทำอะไรอะไรยังไง เมย์ขออนุญาตแนะนำตั้งแต่ต้นคลิปว่าอันดับแรกเลย ถ้าชาวมิถุนอยากให้เดือนกันยาเป็นเดือนที่อยู่รอดปลอดภัย แคล้วคลาด มีมีบุญรักษา มีเทวดารักษาเนี่ยให้ไหว้เจ้าที่เจ้าทาง ให้ไหว้เจ้าที่เจ้าทางจากจากสถานที่พักที่พักอาศัยที่คุณอยู่นะคะ อย่างเช่นถ้าคุณอยู่คอนโดอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็สามารถไหว้ศาลพระภูมิเจ้าที่เจ้าทางได้นะคะ หรือแม้กระทั่งเดินทางอย่างเงี้ยนะ ชาวมิถุนท่านใดที่แบบว่าเดือนนี้มีเกณฑ์การเดินทางนะคะ ซึ่งจากที่เห็นไพ่เนี่ยคือก็เป็น ก็มีเกณฑ์การเดินทางอยู่แต่ไม่ได้เยอะมากนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าชาวมิถุนท่านใดที่แบบว่าไม่ได้แบบไม่ได้เดินทางบ่อยนะคะ เป็นแบบ เป็นพนักงานบริษัทหรืออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะเดินทางไปไหนก็สามารถที่จะยกมือไหว้นะคะ เจ้าที่เจ้าทางของสถานที่นั้นๆได้นะคะ เป็นการปกป้องคุ้มครองคุ้มภัยให้กับ ชาวมิถุนให้ให้ปลอดภัยแคล้วคลาดตลอดเดือนกันยายนนะคะ เพราะฉะนั้น แล้วเวลาไปไหนชาวมิถุนเวลาไปไหนเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณต้องอ่อนน้อมถ่อมตนเยอะนะคะ เมื่อคุณอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วนะผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะให้ความเมตตาอืมผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะให้ความเมตตาให้การสนับสนุนช่วยเหลือนะคะ ถึงแม้เขาจะไม่ได้ช่วยเยอะก็แล้วแต่นะคะ เพราะว่าเพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ชาวมิถุนต้องพึ่งตนเองค่อนข้างมาก แต่อย่างน้อยก็มี backup ไง อย่างน้อยก็ยังมี backup นะคะ ให้กับให้กับตัวคุณเอง เวลาที่เจอแบบเรื่องที่มันเออแบบอาจจะแก้ไขไม่ได้เลยจริงๆ หรืออะไรอย่างเนี้ย ผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าก็ยังคงเมตตาเอ็นดูแล้วก็ช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนคุณได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเรื่องแรกเลย เรื่องแรกในเรือนภพกัมมะนะคะ ในเรือนภพกัมมะเนี่ย ในเรื่องของการงานเนี่ย เดือนนี้จะเป็นเดือนที่ชาวมิถุนค่อนข้างแบบสายมูเยอะเยอะจัด <laughs> สายมูเยอะจัดนอกจากสายมูแล้วนะคะในเรื่องของการงานเนี่ยก็บนบานศาลกล่าวไว้เยอะนะชาวชาวมิถุนท่านใดไปบนอะไรไว้ต้องแก้นะจ๊ะคุณขานะคะบนอะไรไว้ต้องแก้หรือถ้าจำไม่ได้อันเนี้ยต้องต้องลองหาบทสวดนะคะในการที่จะเอ่อเรียกว่าขอ ขอถอนเอ่อคำ สัจจะสาบานหรือว่าคำกล่าวนะคะที่แบบว่าสาบานไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะลองไปหาดูนะคะแต่ว่าถ้าท่านใดจำได้เดือนนี้มีโอกาสที่จะเป็นโอกาสเป็นจังหวะที่ดีที่ชาวมิถุนเนี่ยจะได้แก้ละจะได้ แก้สิ่งที่บนบานศาลกล่าวไว้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการงานเนี่ยเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะต้องทำตามกฎระเบียบแบบแผนของบริษัท อย่างดีถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกอึดอัดก็ตามแต่บอกเลยว่างานที่คุณทำเนี่ยนะมันจะนำมาซึ่งเรื่องของเงินเงินทองทองที่มันดีมากขึ้นในเดือนนี้เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีสิ่งที่ทำให้คุณอึดอัดใจบ้างมันอาจจะมีสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าแบบ เออทำไมไม่แบบมีหน้ามีตาอย่างคนอื่นเขาทำไมไม่ได้รับการโปรโมททำไมอย่างนู้นทำไมอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณอาจจะต้องใช้ความอดทนค่อนข้างเยอะกับอะไรอะไรในบริษัทหลายๆอย่างนะคะอันนี้พูดถึงคนที่ทำงานในระบบบริษัทเนาะในระบบบริษัทองค์กรก่อนนะคะเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเขาก็ดันคุณได้ไม่สุดได้ไม่เต็มที่คือเขาดันไหมดันนะดันนะไม่ใช่ไม่ดันเพียงแต่ว่าเขาแบบ power เขาอาจจะไม่พอด้วยในช่วงจังหวะนี้เพราะฉะนั้นชาวมิถุนหลายๆท่านอาจจะเกิดอาการแบบเฟลนะคะอาจจะเกิดอาการเฟลเสียใจเสียดายอะไรแบบนี้นะคะซึ่ง อยากจะบอกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ของคุณเนี่ยเขาเห็นเขารู้ว่าคุณทำอะไรแล้วคุณคาดหวังอะไรนะคะแต่ด้วยความที่ power ของเขาอาจก็อาจจะมีจำกัดในช่วงเวลาหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นคือเหมือนกับคุณอยู่กับเจ้านายคุณเหมือนเพื่อนอะเดือนนี้นะคะมีอะไรก็คือปรึกษากันเป็นพี่น้องกันมีความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนะคะลูกค้าก็ให้ความแบบช่วยเหลือเนาะอาจถึงคุณอาจสมมุตินะคุณเป็นเซลล์เนี่ยคุณไม่ได้โปรโมทเป็น sales manager แต่ว่ายอดคุณดีค่าคอมคุณดีค่าคอมคุณได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคือชาวมิถุนหลายๆท่านเนี่ยอย่าเพิ่งไปคาดหวังเดือนนี้อย่าเพิ่งไปคาดหวังเรื่องแบบการเจริญเติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงาน position แบบพุ่งพรวด career path โตมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันอาจจะยังไม่ใช่จังหวะของเราแต่จังหวะของเราคือเรื่องการเงินค่ะนะคะความขยันความมุ่งมั่นความตั้งใจความภาคเพียรของคุณเนี่ยมันจะทำให้คุณสำเร็จในเรื่องของการเงินนะคะและยิ่งท่านใดที่ประกอบสัมมาชีพชอบอันนี้บอกได้เลยว่าเดือนกันยาจะเป็นเดือนที่จะเป็นเดือนที่คุณค่อนข้างเอ่อ อยู่ดีๆก็มีรายได้อยู่ดีๆก็มีเรื่องการเงินค่าคอมมิชชั่นนู่นนี่นั่นมันเฟื่องฟูขึ้นมาทำให้คุณรู้สึกแบบ รู้สึกดีมากๆเลยทีเดียวถึงแม้จะไม่ได้ตำแหน่งแห่งที่ตำแหน่งใหญ่โตเหมือนคนอื่นเขาอ่าเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเดือนนี้เป็นเดือนที่ถึงแม้ในใจเราจะรู้สึกแบบรู้สึกน้อยใจรู้สึกเสียใจเสียดายนะคะแต่ข้างนอกเนี่ยยังไงก็ยังต้องเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนอยู่ยังไงก็ต้องเป็นคนที่ปฏิบัติตามกฎระเบียบของสังคมของบริษัทอยู่แบบนี้นะคะถึงจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแล้วกับแล้วรายได้จะงอกเงยงอกงามมากนะคะส่วนใครที่ เป็นเจ้าของกิจการเป็นเจ้าของกิจการเป็นพ่อค้าแม่ขายอันนี้บอกเลยนะแนะนำเลยอันดับแรกคือไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะคะไหว้เจ้าที่เจ้าทางเลยที่ที่คุณทำมาหากินอยู่นั่นแหละที่บริษัทของคุณตั้งศาลหรือแม้กระทั่งพ่อค้าแม่ค้าก็ไหว้เจ้าที่เจ้าทางซะนะคะแล้วจะทำให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ลูกคงลูกค้าเนี่ยลูกค้าก็เข้ามาไม่ขาดสายนะถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้แบบว่าอย่างที่บอกไงคือคุณอาจจะเจอสังคมสิ่งแวดล้อมเจอเพื่อนฝูงมากมายอะไรอย่างเนี้ยทุกคนมีตำแหน่งแห่งที่ใหญ่โตนู่นนี่นั่นแต่คุณเป็นแบบเป็นทำประกอบธุรกิจส่วนตัวเป็นพ่อค้าแม่ขายเป็นเป็นเป็นเจ้าของสวนยางอะไรแบบเนี้ยเพราะนั้นชาวมิถุนก็อาจจะรู้สึกว่าเออแบบเราเราไม่ได้อยู่ใน position ที่เหมือนเพื่อนๆหรืออะไรเงี้ยเหมือนสังคมคนรอบข้างแต่ขอโทษนะคะรวยค่ะนะคะแล้วก็ต้องเป็นการรวยแบบที่ไม่แสดงออกด้วยคุณจะต้องไม่หน้าใหญ่ใจโตเขาเห็นเขาเห็นเราเป็นยังไงคุณก็จะต้องแบบอย่างรู้ในจิตวิญญาณของตัวเองว่าเพื่อนคนไหนน่าคบเพื่อนคนไหนไม่น่าคบสังคมไหนที่คุณจะต้องแบบปั้นหน้าเข้าหาคุณจำเป็นที่จะต้องแบบวางตัววางสีหน้าคุณก็ต้องทำนะคะเพราะเดือนนี้จะเป็นเดือนที่แบบว่ารายได้คุณดีมากนะคะแต่คุณต้องทำตัวเหมือนผ้าคีริ้วห่อทองแล้วคุณจะต้องมองคนให้เป็นนะมองคนให้เป็นมองคนให้ออกว่าใครคิดกับคุณยังไงเพราะเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณเจอสังคมใหม่ๆค่อนข้างเยอะนะเจอลูกค้ารายใหม่เจอซัพพลายเออร์คนใหม่อะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นต้องต้องแบบ ต้องใช้แบบ skill ส่วนตัวของชาวมิถุนที่เป็นคนธาตุลมเนี่ยนะต้องใช้ skill ส่วนตัวค่อนข้างเยอะนะคะแต่เชื่อได้เลยว่าคุณเป็นคนแบบน่ารักอะอยู่ตรงไหนก็ได้อยู่ตรงไหนก็ได้นะคะแต่ว่าก็ก็ให้ระมัดระวังเรื่องของการคบค้าสมาคมกับเพื่อนฝูงในเดือนนี้นะคะคุณรู้ได้ด้วยตัวคุณเองเลยอะคุณใช้ญาณอย่างรู้ของตัวเองได้เลยว่าแบบคนไหนน่าคบคนไหนที่เข้ามาแล้วจะปอกลอกคุณนะอ่ะอันนี้ก็ไปเรื่องเพื่อนเลยนะคะก็ต่อเนื่องกันไปเลยส่วนเพราะฉะนั้นเรื่องเงินเนี่ยเรื่องเงินเนี่ยชาวมิถุนนะไม่ต้องกังวลนะคะถ้าคุณจะเสียเงินนะเอ่อดิฉันแนะนำว่าไม่ได้แนะนำหรอกไพ่มันขึ้นมาว่าถ้าจะเสียเงินเนี่ยมันก็มีเรื่องของเอ่อการที่ชาวมิถุนเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคนที่กตัญญูรู้คุณนะคะแล้วก็ถ้าท่านใดที่เอ่อมีมีคนที่จะต้องดูแลอย่างคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็เป็นอุปสรรคในเรื่องของการเก็บเงินเก็บทองของคุณนิดนึงแต่ไม่ได้หมายความว่าสภาพคล่องจะไม่ดีสภาพคล่องทางด้านการเงินของชาวมิถุนดีมากถ้าหากจะมีเหตุให้เสียเงินบ้างก็คือเป็นการดูแลบุคคลที่ สูงวัยกว่าบุคคลที่เป็นคนที่คุณเคารพนับถือมากๆญาติผู้ใหญ่ที่เลี้ยงคุณมาอะไรแบบนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นส่วนตรงนี้ความกตัญญูรู้คุณของของตรงของคุณตรงนี้มันจะช่วยส่งเสริมให้คุณน่ะเรียกว่า คือ เหมือนจ่ายแต่ก็ได้มานึกออกไหมเหมือนจ่ายออกมันมีเหตุจะต้องจ่ายออกที่จะต้องช่วยเหลือคนที่สูงวัยอย่างเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่คุณได้รับกลับมามันจะเพิ่มทวีคูณนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ต้องกังวลอย่าไปคิดมากอะไรที่เป็นกรรมดีทำไปอะไรที่เป็นการกระทำที่ดีคุณรู้อยู่กับตัวคุณเองทำไปแล้วเดี๋ยวมันจะส่งผลในภายหลังให้กับชาวมิถุนเองนะคะอ่ะ ต่อมาค่ะเรื่องของสุขภาพของชาวมิถุนในเดือนกันยายนนั้นแข็งแรงดีค่ะใครที่เจ็บป่วยเดือนนี้จะเป็นเดือนที่สุขภาพร่างกายของคุณจะดีขึ้นแข็งแรงขึ้นบางคนหายจากโรคเป็นหวัดเป็นไข้หวัดใหญ่อะไรเดือนนี้ก็จะดีขึ้นเลยนะคะมีกำลังวังชามากขึ้นนะคะมีแรงในการจัดการงานสิ่งต่างๆธุรกิจอะไรของตัวคุณเองการดำเนินชีวิตได้ดีได้ราบรื่นมากขึ้นโดยที่ไม่มีอุปสรรคทางด้าน โรคภัยไข้เจ็บเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพยายามพยายามรักษาร่างกายของตัวเองให้สะอาดอยู่เสมอ ไม่ได้หมายความว่าชาวราศีมิถุนเป็นคนแบบไม่อาบน้ำไม่ใช่แบบนั้นนะแต่หมายถึงว่าบางทีเนี่ยด้วยความที่มันเป็นแบบปลายฝนต้นหนาวมันเป็นหน้าฝนอย่างเงี้ยเนาะบางทีก็แบบว่าเออความที่แบบว่าคุณอาจจะเอ่ออย่างบางคนอะสระผมแล้วเป่าหัวไม่แห้งอะอย่างเงี้ยมันก็เสี่ยงต่อการแบบเป็นหวัดเป็นอะไรได้เพราะฉะนั้นจะต้องแบบดูแลตัวเองให้แบบให้แบบสะอาดสะอ้านอยู่เสมอให้ดูดีอยู่เสมอนะคะแล้วก็จัดการเรื่องบ้านช่องให้ดีอันนี้ไม่ห่วงอยู่แล้วชาวมิถุนก็ทำได้ดีอยู่แล้วนะคะในเรื่องของความรักชาวมิถุนที่ยังโสดอยู่เนี่ย มันมี มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอคนถูกใจซึ่งซึ่งอาจจะเจอคนแบบ เรียกว่าอะไรอ่ะเอ่อเล่นใหญ่ไฟกระพริบถ้าจะจีบคุณนี่ก็แบบว่ามาแบบโจ่งแจ้งเลยมาแบบโจ่งแจ้งในขณะที่คุณอาจจะรู้สึกแบบโจ่งแจ้งเกินไปฉันไม่ได้ชอบขนาดฉันไม่ได้อยากให้เธอแสดงออกขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะเจอคนแบบเนี้ยแต่จริงๆแล้วในใจลึกๆก็แบบเออก็ก็ก็น่ารักดีนะก็คุณก็รู้สึกชื่นชมเขาอะไรเงี้ยแต่แต่ชาวมิถุนเดือนนี้รู้สึกว่าแบบใครที่ยังโสดอยู่เนี่ยเออรู้สึกไปมุ่งหวังกับเรื่องเงินเรื่องเงินเงินทองทองมากกว่านะคะอาจจะคิดเรื่องของความมั่นคงในชีวิตเรื่องเงินเรื่องทองมากกว่าที่จะคิดที่จะคิดเรื่องคนรักคู่ครองคือถ้าจะถูกใจ ถ้าชาวมิถุนจะถูกใจใครสักคนในเดือนกันยาคนคนนั้นจะต้องเป็นคนที่เล่นใหญ่ไฟกระพริบคนคนนั้นจะต้องเป็นคนที่แสดงออกอย่างเต็มที่จีบคุณอย่างเต็มที่คุณถึงจะหันมาสนใจเขาได้นะคะส่วนใครก็ตามที่ แต่งงานแล้วนะคะมีครอบครัวแล้วเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คนรักคู่ครองดีมากๆสนับสนุนคุณดีมากให้โชคให้ลาภอีกต่างหากด้วย นะคะให้โชคให้ลาภด้วยถ้าเกิดว่าสามีภรรยาของชาวมิถุนท่านใดฝันเป็นเลขอะไรหรือฝันเห็นอะไรแล้วจำแม่นเนี่ยคุณก็ลองไปเสิร์ชดูเลยว่าสามารถที่จะตีเป็นเลขอะไรได้บ้างอันนี้ก็ก็พอประมาณพอประมาณเอาแต่พอประมาณนะคะเพราะฉะนั้นเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คนรักคู่ครองของชาวมิถุนดีมากๆนะคะแล้วก็เขาอาจจะสังคมเยอะหน่อยออกสังคมเยอะหน่อยอะไรหน่อยในขณะที่คุณเนี่ยอยากเก็บตัวเงียบนะทั้งนั้นจริงๆชาวมิถุนเป็นชาวราศีธาตุลมแล้วคุณเป็นคนแบบสองบุคลิกนะเดือนเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่เขาอาจจะพาคุณออกไปสังสรรค์เฮฮาบ้างอะไรบ้างแต่ตัวคุณเนี่ยอยากอยู่กับบ้านแต่ก็ไม่ขัดไงไม่ขัดคู่ครองคนรักนะคะแล้วก็เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คู่ครองคนรักเขาค่อนข้างแบบ มีสังคมมีสังคมมีอะไรของเขามีหัวคิดมีไอเดีย ความคิดสร้างสรรค์อะไรของเขาเยอะกว่าเราเยอะกว่าเราแต่เขาก็จะสนับสนุนเราไปในทางที่ดีเขาทำให้เรามีชื่อเสียงไปด้วยนะคะทำให้เรามีชื่อเสียงที่ดีไปด้วยนะคะในขณะที่ตัวเราเองอาจจะอยากอยากที่จะสงบเงียบบ้างอะไรแบบนี้นะคะอ่ะ ใครที่มีบุตรหลานแล้วมีบุตรหลานบริวารอยู่ในปกครองบุตรหลานบริวารเนี่ยค่อนข้างที่จะน่ารักมากๆขยันหมั่นเพียรนะคะมีความรับผิดชอบในตัวเองค่อนข้างดีอันนี้ไม่ห่วงเลยอันนี้ไม่ห่วงเลยนะคะสำหรับบุตรหลานที่อยู่ในปกครองของชาวมิถุนนะคะสิ่งที่ชาวมิถุนบางท่านอาจจะเจอก็คือในเดือนนี้อาจจะมีเกณฑ์ที่ญาติพี่น้องของบางท่านของชาวมิถุนบางท่านเนี่ย มีเกณฑ์การได้รับคือคุณจะได้รับมรดกจากการเสียชีวิตของบุคคลในครอบครัวหรือญาติพี่น้องนะคะหรือ อะไรใดๆก็แล้วแต่นะคะที่เป็นคนบุคคลในครอบครัวญาติพี่น้องของคุณเองนะคะหรือมีเกณฑ์การได้ได้รับ ค่าประกันนะคะจากสถานที่อาคารสถานที่ที่คุณอยู่แบบนี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นเดือนนี้มันเหมือนเป็นเป็นจังหวะที่ เป็นจังหวะที่อะไรก็ตามที่ ที่ คุณจะได้มาเนี่ย เขาจะเรียกว่าทุกขลาภไหมก็ไม่ใช่ขนาดนั้นนะมันไม่ใช่ทุกขลาภนะคะคือมันจะเป็นจังหวะที่ชาวมิถุนบางท่านเนี่ยอาจจะได้รับมรดกตกทอดจากญาติผู้ใหญ่ที่เสียชีวิตนะคะเป็นต้นหรือได้รับเงินประกันจากการรักษาโรคที่ หายดีแล้วนะคะได้เบิกเบิกเงินประกันมาได้ครบถ้วนเรียบร้อยแบบนี้เป็นต้นนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นสำหรับ ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชาวมิถุนถือว่าโอเคนะถือว่าโอเคนะคะไม่มีเรื่องหนักๆอ่ะนะเพราะเมื่อกี้นี้ชาวพฤษภเขาหนักมากจริงแต่เราชาวมิถุนนี่ค่อนข้างโอเคดีนะคะสังคมเพื่อนฝูงสิ่งแวดล้อมอะไรเนี่ยคุณก็ยังแบบยังส่งเสริมสนับสนุนช่วยเหลือคุณนะคะถ้าเป็นเพื่อนเก่าแก่นะแต่ว่าถ้าเป็นสังสังคมใหม่เนี่ยก็ก็ดูให้ดีก็ดูให้ดีแล้วเพื่อนบางคนที่เข้ามาในช่วงนี้คุณจะแบบคุณจะรู้ได้ด้วยญาณของตัวคุณเองเลยว่าว่าใครที่แบบ ใครที่เข้ามาแล้วแบบคิดจะปอกลอกคุณแล้วใครที่เข้ามาแล้วเป็นกัลยาณมิตรกับคุณจริงๆนะคะอันนี้เมย์เปิดเพิ่มให้สำหรับชาวมิถุนที่มาทางด้านสายทำบุญทำทานเนาะว่าทำอะไรแล้วจะทำให้ชีวิตของชาวมิถุนดีขึ้นนะคะแล้วก็ป้องกันภัยป้องกันอันตรายนะเจ้ากรรมนายเวรได้มากขึ้นนะะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ใบแรกใบแรกคือให้แสงสว่างค่ะใบแรกนะคะให้แสงสว่างแล้วก็ใบที่สองก็คือไหว้พระนะคะชาวมิถุนเนี่ยท่านใดที่สะดวกก็ทำครบได้เลยทั้งสามอย่างแต่ถ้าท่านใดไม่สะดวกจะทำอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้อันนี้แล้วแต่จิตศรัทธานะคะถ้าใครทำได้ทั้งครบทั้งสามอย่างเลยก็เมย์ขออนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะไพ่ใบแรกที่ขึ้นมาคือให้แสงสว่างค่ะเพราะฉะนั้นการให้แสงสว่างชาวมิถุนอาจจะทำได้หลายแบบอย่างเช่นบางท่านอาจจะถวาย ตะเกียงหลอดไฟ นะคะไฟฟ้าให้กับวัดนะคะหรือว่าให้กับ ถิ่นทุรกันดารโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารหรืออะไรก็แล้วแต่ก็คือให้แสงสว่างนะคะหรือแม้กระทั่งการ ช่วยสนับสนุนเรื่องใดเรื่องหนึ่งให้กับสมาคมคนตาบอดแบบนี้นะคะเพราะว่าเนาะมันก็คือการให้แสงสว่างในส่วนหนึ่งนะคะอันที่อันดับที่สองก็คือไพ่ใบที่สองที่ขึ้นมาคือไหว้พระ ชาวมิถุนเนี่ยท่านใดนะคะที่ยึดเส้นศีลธรรมมาเนี่ยก็ทำต่อไปแต่ถ้าท่านไหนที่รู้สึกว่าจังหวะชีวิตเนี่ยกำลังเริ่มที่จะเข้าสู่ในทางธรรมมากขึ้นหรือหันมาปฏิบัติมากขึ้นอันเนี้ยนะถ้าใครที่ยังไม่สามารถนั่งสมาธิได้หรืออะไรได้ก็สวดมนต์ไหว้พระไปก่อนนะคะหรือแม้กระทั่งถ้ามันไม่ไหวจริงๆแบบ นั่งนั่งไหว้ก็ไม่ไหวอย่างเนี้ยก็นอนนอนละกันนอนแล้วก็ฟังธรรมไหว้พระไปนะคะฟังบทสวดไปนะคะหรือแม้กระทั่งทุกวันโกนวันพระโดยเฉพาะวันพระคุณก็สามารถที่จะตั้งปฏิทินได้โหลดแอปพลิเคชันมาได้นะคะให้ตั้งเตือนทุกวันพระแล้วก็อาจจะซื้อพวงมาลัยมาถวายพระพุทธรูปในบ้านของคุณนะคะหรือว่า หรือว่า จะมีของไหว้อะไรในโต๊ะหมู่บูชาอะไรของคุณก็ว่าไปนะคะแต่หลักๆก็คือขอให้ไหว้พระนะคะให้อยู่ในศีลในธรรมแล้วก็อย่างที่สามชาวมิถุน ไพ่ที่ขึ้นมาคือให้อภัยค่ะแน่นอนว่าถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาแสดงว่ามันก็จะมีอยู่สองแบบแบบแรกก็คือชาวมิถุนที่ที่คุณรู้ตัวดีอยู่แล้วว่าคุณโกรธแค้นเคืองไกลนะคะคุณแบบมีความไม่ชอบใครหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ให้อภัยเขาไปเลยตัดขาดเขาไปเลยให้อภัยแล้วตัดขาดเขาไปเลยนะคะใครทำให้แค้นเคืองจิตใจใครที่เป็นกรรมที่ก่อสร้างร่วมกันมาแล้วทำให้คุณแบบเสียใจทุกข์ใจแสนสาหัสให้อภัยเขาไปเลยอันนี้อันนี้อันดับที่หนึ่งนะคะอันดับที่สองทุกครั้งที่ไหว้พระให้ชาวมิถุนเนี่ย แผ่เมตตาแผ่แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรค่ะให้อภัยเขาไปแล้วก็ขออโหสิกรรมกับเขาด้วยนะคะแล้วก็คือไม่ผูกกรรมต่อกันนะคะแล้วก็มันจะทำให้แบบ ชีวิตของเราเนี่ยมันเบามากขึ้นให้เราแบบ รู้จักให้อภัยแล้วตัวเราก็จะเบามากขึ้นด้วยจิตใจของเราก็จะรู้สึกสงบมากขึ้นด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกนะคะไพ่มันขึ้นมาสอดคล้องกันเหมือนกันนะคะเพราะว่าในเดือนภพตนุเนี่ยนะคะ ชาวมิถุนเนี่ยค่อนข้างที่จะเดือนนี้ค่อนข้างที่จะ introvert เยอะ บางท่านนี่คือถึงขั้นธรรมะธรรมโมไปเลยนะ บางท่านถึงขั้นธรรมะธรรมโมแบบอาจจะไปปฏิบัติธรรมหรืออะไรอย่างนี้เลยก็ขออนุมาอนุโมทนาบุญด้วย แต่ถ้าท่านใดไม่มีเวลาขนาดนั้นเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากอยู่เงียบๆสงบคนเดียว เพราะฉะนั้นอาศัยจังหวะเนี้ยแนะนำเพิ่มเติมให้สวดมนต์ไหว้พระแล้วก็แผ่เมตตาแผ่ส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรของคุณด้วยนะคะ แล้วมันจะทำให้เรื่องงานเรื่องเงินของคุณปังมากขึ้นไปอีกเนาะอ่ะก็ขอให้ชาวมิถุนทุกท่านประสบความสำเร็จตลอดเดือนกันยายนอย่างที่ไพ่ขึ้นมานี้เลยนะคะ ถ้าใครทำได้อย่างหนึ่งอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะ หรือถ้าใครไม่สะดวกจะเอาไว้ทำเดือนหน้าก็ได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเดือนตุลาคม สวัสดีค่ะ